ชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอด จัดการประชุมคณะกรรมการประจำเดือนสิงหาคม เพื่อร่วมหารือเตรียมจัดงานวันแม่แห่งชาติค่ะ
ที่ศูนย์ส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุอำเภอแม่สอด วัดมณีไพรสนเขตเทศบาลนครแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก นายเมธายิ่งยวด ประธานคณะกรรมการชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอด นำคณะกรรมการผู้สูงอายุอำเภอแม่สอด ร่วมการจัดการประชุมหารือ เตรียมจัดกิจกรรมของผู้สูงอายุอำเภอแม่สอด เพื่อให้ผู้สูงอายุได้มีโอกาสพบปะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ออกกำลังกายด้วยการเต้น ฟ้อนรำ ร้องเพลง สร้างเสริมสุขภาพกายและจิตใจร่วมกัน หลังจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ในห้วงที่ผ่านมาทำให้หลายกิจกรรมต้องมีการยกเลิกไป อย่างไรก็ตาม การหารือในครั้งนี้ได้มีการเตรียมจัดกิจกรรมวันแม่แห่งชาติตลอดจน การหารือการเตรียมจัดงานต่างๆของผู้สูงอายุ และการสรุปรายรับรายจ่ายของทางชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอดอีกด้วย